เป็นยังไงบ้างครับลุงเทพ ชอบไหมครับ
ก็ดีนะ
คณะเพชรจรัสฟ้าเนี่ยเป็นคณะที่เก่าแก่ ผมว่าต้องมีรูปเก่าๆมาบอกเล่า story หน่อยนะครับ ลุงเป็นอะไรหรือเปล่าครับ เห็นดูหน้าเครียดๆ ถ้าคุณลุงมีอะไรให้ผมช่วยเนี่ย บอกผมได้เลยนะครับ
เธอช่วยอะไรฉันได้ ไม่แน่อีกไม่กี่วันเนี่ย เดี๋ยวเธอก็ไม่อยู่ซะละ
ทำไมล่ะครับคุณลุง คุณลุงจะไล่ผมออกเหรอครับ
ตกใจกลัวจะตกงานขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ
ถึงเธอมาอยู่คณะฉันเนี่ยนะ ถ้าคณะฉันไม่มีงาน มันก็เหมือนตกงานอยู่ดี ตั้งแต่งานของดีสี่ภาค จนมาถึงวันนี้เนี่ยนะ คณะฉันยังไม่มีงานเข้ามาเลยสักนิด ไอ้คนในคณะ ก็ไม่เป็นโลเป็นพาย เธอคิดว่าคณะฉันจะรอดเหรอ ฉันก็คงเป็นได้แค่อดีตพระเอกลิเกไร้ค่าขาเป๋ ตั้งแต่หนุ่มยันแก่ เล่าไปเธอก็ช่วยอะไรฉันไม่ได้
มันต้องมีทางสิครับ เชื่อผม คณะเพชรจรัสฟ้า จะต้องกลับมามีชื่อเสียงให้ได้
ทั้งสี่ห้อง ของห่วงใจ พี่ขอมอบให้ กับเจ้า มอบรักพักดี ให้สาว ไม่ปล่อยรักร้าง ลดเลี้ยว
ช่างหวานล้ำคำของชาย ฟังแล้วชื่นใจ น้องจัง รักของพี่เหมือนเพิ่มพลัง อย่าให้รักห่างแห้งเหี่ยว
ดีครับ ดี ชิดๆกันหน่อยนะครับ
อ่าเออ
สวยมากเลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวนะ
โอเคยิ้มสวยๆเลยนะเพชร
โอเคมองกล้องนะครับ สวยครับสวย โอ้
ดี อัพเรียบร้อยแล้วครับ ทุกคนสามารถเข้าดูในมือถือตัวเองได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
นี่จ๊ะ
พี่เพชรสวยมากเลย
หนูเพน
คะ
ทำไง
อ๋อ
ทำให้ลุงหน่อย
เดี๋ยวเพนทำให้ค่ะ นี่ นี่
เออ
กดถูกใจด้วยนะจ๊ะ
ได้จ้า
แล้วก็เข้าไปคอมเมนต์ได้นะจ๊ะ
จ้าขอบใจจ้า
เป็นยังไงบ้างครับลุงเทพ ชอบไหมครับ
ก็ดีนะ แต่มันจะได้ผลเหรอ
เขาต้องลองดูนะครับ แต่อาจจะไปช้าหน่อยแต่ถ้าเรามีคอนเทนต์ดีๆเนี่ย คลิปก็จะไปไวขึ้นครับ
อืม
แต่ว่าตอนนี้ผมว่ามันยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ
ขาดอะไรเหรอ
คณะเพชรจรัสฟ้าเนี่ย เป็นคณะที่เก่าแก่ ผมว่าต้องมีรูปเก่าๆมาบอกเล่า story หน่อยนะครับ ลุงเทพพอจะมีรูปคณะสมัยก่อนไหมครับ
ไม่มีหรอก